เคล็ดลับทำทุเรียนยังไงให้ถูกใจผู้บริโภคค่ะ วันนี้นะควีนโอก็ยังอยู่กับน้องแทนนะคะ ในสวนพานทองเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เดินเดินดูแล้วลูกทุเรียนเขาสวยจริง ๆ เลยค่ะ แล้วควีนโอมองไปก็ไม่เห็นแบบพวกหนามจีบเลย ไม่เห็นหนอนเลย แล้วก็เป็นหนามเขียวด้วย
ครับผม
หนามเขาเรียกหนามหยีหนามถี่ด้วย มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้ทำทุเรียนได้แบบคุณภาพแบบนี้ดีๆอ่ะ
ที่แรกอ่ะเราต้องกำหนดทรงขึ้นมาก่อน เนาะเราจะเอาทรงไหนทุเรียนเราสามารถทำได้ทุกทรงทีนี้แล้วก็มากำหนดเรื่องพื้นแล้วว่าเราจะเอาพื้นไหนอยากได้พื้น2
ค่ะ
3 4
ค่ะ
เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่การตัดแต่งลูกเลยแล้วกัน
ค่ะ
เราก็รู้กันอยู่ในเรื่องของชาวสวนที่เรียกว่าถ้าเราไว้ลูกเยอะลูกก็จะออกมาทรงมันก็จะใช้ได้อยู่เนาะเขาเรียกว่าเป็นการเลี้ยงทรงหลังจากนั้นมาทรงมันก็จะค่อยๆขยับมาเป็นทรงกลมมาเรื่อยๆ
อ่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะต้นหนึ่งเราจะไว้เท่าไหร่มันลูกเล็กอยู่แล้วเราจะคำนวณได้ว่าไอ้ต้นนี้มันจะแบกไว้เท่าไหร่ตรงเนี้ยยากนะ
ด้วยความยากตรงนั้นน่ะมันก็จะมีความง่ายแอบแฝงอยู่นิดนึง
ขอนิดนึง
พื้นฐานใบต้องดีถ้าพื้นฐานใบดีเราสามารถเลี้ยงลูกได้เยอะแน่นอนครับผม
อ่า
เขาเรียกว่าพูดง่ายโรงครัวเรามีแม่ครัวเยอะเราก็จะทำอาหารเลี้ยงคนที่จะมาทานได้เยอะพอสมควร
เรื่อง ค่ะ
พื้นฐานใบให้ดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลย
หลังจากนั้นพอพื้นฐานใบดีเสร็จปุ๊บมีลูกเยอะและเลี้ยงคนพอและหลังจากนั้นเราค่อยมาตัดแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่องหนามจีบเนาะที่ของเราอ่ะหนามจีบแทบจะไม่มี
ไม่เห็นเลยดีกว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เริ่มตั้งแต่การดูแลระยะดอกบานนะฮะก็จะมีเขาเรียกว่าศัตรูพืชแล้วกันจะมากัดกินเขาเรียกว่าดูดน้ำเลี้ยงจากรังไข่เราต้องรีบจัดการตรงนั้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือตัดต้นเหตุออกไปโดยการเขาเรียกว่าใช้สารเคมีเนาะ
อ่า ค่ะ
ให้ถูกประเภทให้ถูกลักษณะแล้วหลังจากนั้นอ่ะรีบเอาเขาเรียกว่ากระโปรง
บางคนเรียกหมวก
เราก็ต้องรีบเคลียร์ตรงนั้นออกไปเพราะว่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเขา
ค่ะ
เช่นเพลี้ยไฟตัวนี้สำคัญที่ทำให้เกิดหนามจีบได้
อืม อืม
อย่างชัดเจนเลยแล้วก็หนอนอีกอย่างหนึ่งในลักษณะที่เรียกว่าเราพ่นยาไปแล้วเราก็ควรที่จะดูสารเคมีเนาะที่ใช้ปราบศัตรูพืชตรงนี้ก็ให้มันทันท่วงทีกับจังหวะและเวลาของเขาแค่นั้นนะครับผม
อ่า แล้วอย่างบางทีช่วงนี้มันมีฝนเยอะมากเลยมันก็จะมีปัญหาเรื่องราบางคนกลัวเรื่องนี้ด้วยอะค่ะแต่ว่าพี่ก็ไม่เห็นราทำพร้อมกันไหมคะพวกรากับหนอนเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
เพราะบางคนเวลาเขาฉีดยานะเขาจะผสมทุกอย่างในหนึ่งครั้งเลยยาหนอนยาลายาเพลี้ยเร่งดอกแคลเซียมโบรอนอะไรคือใส่แบบทุกอย่างในแต่ละหนึ่งรอบเลยคือหนูรู้สึกว่ามันใส่เยอะมากอะ
ใช่ครับก็คือในลักษณะของชาวสวนนะคือเป็นการจัดการรวบรัดตัดตอนอะไรทำงานให้มันง่ายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
mix รวมกันไปเลยเพราะว่าในตัวยาบางตัวเนี่ยมันสามารถผสมรวมกันได้อยู่แล้วเนาะเช่นยาลาแคลเซียมโบรอน
ค่ะ อืม ค่ะ
อะมิโนอาหารรองอาหารเสริมยาฆ่าแมลงมันสามารถ mix กันได้ก็รวมกันไปได้เลย
อ่า โอเคนั่นหมายความว่าชาวสวนก็จะต้องรู้ลักษณะกลุ่มของยาที่มันไปด้วยกันได้นอกจากว่าจะไม่มีฤทธิ์ต้านกันเองแล้วก็ยังต้องดูว่ามันละลายด้วยกันดีด้วยหรือเปล่านะคะ
ในส่วนของแปลงเราอ่ะมีต้นปริมาณจำนวนค่อนข้างที่จะมาก
ค่ะ
อะไรที่มันทำงานในลักษณะรวบรัดตัดตอนเป็นขั้นตอนเดียวได้เราก็จะพยายามทำให้มันรวดเร็วมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เป็นการแก้ไขได้ทันท่วงที
แต่ยังไงก็ลองเอาเทคนิคที่น้องแทนเล่ามาเนี่ยค่ะไปลองปรับใช้กับสวนของคุณดูนะคะอย่างน้อยๆคุณบอกว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แปลงที่อยู่ใกล้เคียงกันในจันทบุรีก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันประมาณนี้นะ
ใช่ครับเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องหนอนให้มากยิ่งขึ้นในช่วงก่อนตัดนะฮะ
ค่ะ
หนอนกับเรื่องยาลาในสถานการณ์ปัจจุบันณช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็พยายามอย่าใช้
อ่ะ
ตัวยาที่ทิ้งคราบเนาะถ้าจะใช้ยาผงจริงๆก็ช่วยพยายามให้มันละลาย ละเอียดจริงๆเนาะค่อยนำมาฉีดพ่น
ตัดไปแล้วส่งขายไม่ได้ล้งไม่รับซื้อ
ใช่ มันจะเหนื่อยเรามากกว่า
ต้องมานั่งทะเลาะกันอีกนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะโอเคยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ครับ